สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดี2525 Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรครบ 2 ตัวบนนะคะ สูตรนี้นะคะสถิติย้อนหลังนะคะ ตั้งแต่งวดนี้เลขที่ออก 116 นะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่ 1 ใช้หลักหน่วยนะคะ ใช้รางวัลเลขท้าย 2 ตัวใช้หลัก 10 8 นะคะ บวก 7เป็น 15 เลขเด่นคือ 5 6 7 8 นะคะ แล้วก็ 0 1 2 นะคะ เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือ 6 นะคะ แล้วก็ 1 งวดถัดมานะคะ 6 บวก 1 นะคะ ได้ 7 8 9 นะคะ 0 2 3 4 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 690 เข้าที่ 9 แล้วก็ 0 นะคะ ต่อมานะคะ 0 บวก 6 นะคะ เลขเด่นที่ได้คือ 6 7 8 9 1 2 3 นะคะ เลขที่ออกนะคะ 593ต่อมานะคะ3บวก4นะคะ เป็น 7 เลขเด่นคือ 7 8 9 0 2 3 4 นะคะ เลขที่ออก 504 เข้าที่ 0 แล้วก็ 4 นะคะ ต่อมานะคะ4บวก3นะคะ เป็น 7 เลขเด่นคือ 7 8 9 0 2 3 4 นะคะ เลขที่ออก 503 นะคะต่อมานะคะ3บวก8นะคะ เป็น 11 เลขเด่นคือ 1 2 3 4 6 7 8 นะคะ เลขที่ออก 336งวดถัดมานะคะ6บวก2นะคะ เป็น 8 เลขเด่นคือ 8 9 0 1 3 4 5 นะคะต่อมานะคะ1บวก4นะคะ ได้ 5 6 7 8 0 1 2 นะคะ เลขที่ออก 8 6 7 ต่อมานะคะ7บวก2นะคะได้9 0 1 2 3 4 5นะคะขออภัยค่ะ9 0 1 2 4 5 6นะคะ งวดถัดมานะคะ6บวก9นะคะเลขเด่นที่ได้คือ5 6 7 8 0 1 2นะคะ เลขที่ออก6 6 2งวดถัดมานะคะ2บวก3นะคะได้5เลขเด่นคือ5 6 7 8 0 1 2นะคะเลขที่ออก6 6 5งวดถัดมานะคะ5บวก5นะคะ เป็น10นะคะเลขเด่นคือ0 1 2 3 5 6 7นะคะเลขที่ออกนะคะ9 6 2เข้าที่2แล้วก็6นะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเก่านะคะเดิมทีแอดใช้เพียงแค่6ตัวนี้นะคะก็คือเป็น หลักหน่วยบนบวกหลัก10ล่างแล้วก็บวก1คงที่นะคะเดิมนะคะแต่ว่า คลิปนี้นะคะขยายเป็น7ตัวนะคะ สูตรนี้นะคะงวดที่ผ่านมานะคะแอดไม่ได้ลง นะคะลงงวดก่อนงวดถัดก่อนๆนะคะ ส่วนงวดวันที่1พฤศจิกายนนะคะ2นะคะ บวก0ได้2 2บวก1ได้3นะคะ3บวก1ได้4 4บวก1ได้5นะคะแล้วก็5บวก2นะคะได้7 7บวก1นะคะได้8 8บวก1ได้9สูตรก็คือ บวก1บวก1บวก1แล้วก็บวก2นะคะแล้วก็บวก1บวก1นะคะ จับคู่นะคะก็จะได้2 3 2 4 2 5นะคะแล้วก็2 7 2 8 2 9นะคะ3 4 3 5 3 7 3 8 3 9 4 5 4 7 4 8 4 9นะคะ5 7 5 8 5 9นะคะ แล้วก็78 79แล้วก็89นะคะ สูตรแบบนี้ถ้าเลขเบิ้ลเนาะก็คือหลุดนะคะ คลิปนี้นะคะก็ตามนี้เลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ